ดีค่ะ กันเองนะคะ วันนี้กันก็จะมาอ่า home tour อ่าเป็น home tour บ้าน อี พี สองนะคะ ตอนนี้กันก็อยู่ที่ยโสธรนะคะ ที่ยโสธรก็คือหนาวแล้ว สิบห้า องศาค่ะเช้านี้ อันนี้ก็คือเป็น อ่าบ้านของเรานะคะ น่าจะประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้แหละ ก็มีการทาสีบ้านปูกระเบื้องไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรคืบหน้าไปจาก home tour อี พี หนึ่งบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ ก็มีการทาสีแล้ว ซึ่ง สีที่การเลือก อันนี้การเลือกสีเองนะคะ ซึ่งถ้าตามในแบบ แบบบ้านตัวเนี้ยที่การเลือกมามันจะต้องเป็นสีน้ำตาลขาวเทาค่ะ แต่ว่าการไม่ชอบ ก็เลยเปลี่ยนเป็นแค่เทาอ่อนกับเทาเข้ม ตามนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวรอบนี้เราจะดูทางห้อง ห้องรับแขกก่อนก็คือเข้ามาดูทางนี้ก่อนนะคะ อันนี้ทางเข้า ปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม <laughs> ยังไม่ได้ปูกระเบื้อง แล้วก็ต้องมีบันไดหนึ่งขั้นตรงนี้นะคะ อุ้ย อันนี้ห้องนั่งเล่นก็เริ่มปูกระเบื้องแล้วนะคะ แต่ว่ายังปูไม่เสร็จ ตืดอันนี้กระเบื้องที่การเลือกก็ สีนี้ค่ะ ไม่รู้เขาเลือกสีอะไร มันออกสีขาวๆนวลๆ อุ้ย แล้วเขาก็มีการติดกระจกแล้วนะคะ ตรงนี้ กระจก นี่เราลองไปเปิดดูได้ไหมนะ ไม่ไปดีกว่า <laughs> ก็เป็นกระจก ทางนี้ก็เหมือนเดิม อุ้ยไม่แน่ใจว่าเดินเข้าไปได้ไหม เดี๋ยวขอไปถามช่างก่อนว่าตรงนี้ สามารถเดินได้ไหมนะคะ นี่ก็ไปถามช่างมาแล้วนะคะ สามารถเดินดูได้ แล้วนะคะ ตรงนี้ก็ถัดจากห้องนั่งเล่น อุ้ยเดี๋ยวให้ชมวิว อุ้ย แดดยามเช้า ตรงนี้ก็ ติดกระจกอลูมิเนียมแล้วเหมือนกันนะคะ เข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ กระเบื้องกันก็เลือกสีเดียวกัน นี่ เพิ่งปูเพิ่งปูเสร็จประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูห้อง ห้องข้างล่างนะคะ อุ้ย เดินได้ไหมนะ ได้แหละ ถามช่างมาแล้ว <laughs> เข้ามาแล้ว อุ้ย ห้องนี้ปูเสร็จแล้ว แต่น่าจะเหลือทาแบบยาแนว ก็ติดกระจกแล้วเหมือนกัน อุ้ย ลองเปิดกระจกดูได้ไหมนะ ว้าว อันนี้ได้วิวใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวแล้ว มันก็จะได้เป็นวิวนี่ โอเค ไปดูห้องถัดไปกัน ปิดกระจกก่อน ตรงนี้ตรงนี้ ว้าว อ๋อ ส่วนสีภายในบ้านกันก็เลือกเป็นสีขาวนะคะ แต่ไม่รู้เฉดสีอะไร นี่ตรงนี้ มีอะไรอัปเดตบ้าง ก็มีการทาสีแล้ว กระเบื้องก็เพิ่งถึงตรงนี้ ห้องครัวก็ยังเหมือนเดิม ห้องน้ำก็ยังไม่ได้เริ่มปูกระเบื้อง ห้องครัวก็เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่ามีทาสีแล้ว โอเค ขึ้นไปดูชั้นบนกันบ้างค่ะ ว้าว ข้างบนแล้ว ตรงนี้ก็ติดกระจกแล้วเหมือนกันนะคะ เอ้ย อันนี้เป็นกระจกบานฟิกเลย เปิดไม่ได้ โอเค ส่วนห้องนี้ก็ยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ มีติดกระจกแล้วเหมือนกัน ตกกระจกติดกระจก แต่ว่าด้านนี้ยังไม่ได้ติดโอเค ไปดูห้องถัดไปกันค่ะ ห้องนี้ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ ส่วนห้องนี้การเลือกเป็นแบบอีกลายหนึ่ง นี่ เขายังไม่ได้ทำความสะอาด นี่ตรงนี้ อุ๊ย กระจกก็ติดแล้ว เขาไปเปิดดูวิวสิ ว้าว วิวตรงนี้คือ ยังสวยเหมือนเดิมเลย <laughs> แต่จะดูแห้งๆหน่อย เพราะว่าเขาชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ ท้องฟ้า สวยอ่ะ ห้องนี้อ่ะ ก็ ป่า นี่ก็มีกระจกเป็นบานกระทุ้งนะคะ โอเค ไปดูห้องถัดไปกัน อันนี้สีภายในก็เป็นสีขาวทั้งหลังเลยนะคะ แต่เดี๋ยวกันจะพาไปดูแบบสีภายนอกที่ ทั้งหลังอะรอบบ้านว่าการเลือกเป็นสีอะไรบ้าง นี่ห้องน้ำก็ ยังไม่มีอะไรอัปเดต ก็รอปูกระเบื้อง ส่วนห้องนี้ก็ <laughs> ลายกระเบื้องเหมือนห้องเมื่อกี้เลยค่ะ การเลือกเป็นลายเดียวกัน อันนี้ก็เหมือนเขาจะปูเสร็จแล้วเนาะ ก็เหลือในห้องน้ำยังไม่ได้ปูเหมือนกัน ว้าว แล้วก็ติด กระจกบานกระทุ้งแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ยตรงนี้ยังไม่ได้ใส่กระจก แล้วก็ระเบียงที่ออกไปก็ ปูกระเบื้องแล้วนะคะ การเลือกเป็นสีเทาๆ แบบผิวมันก็จะเป็นแบบ แบบกันลื่นอะ <laughs> กระเบื้องสำหรับภายนอก อุ๊ย เสียว นิดนึง อุ๊ย ถ้าตื่นมาตอนเช้าแล้วเจอวิวแบบนี้มันคือ คงจะมีความสุขมากเลยอะ อยากมาอยู่แล้วอะ <laughs> อันนี้ก็คือบ้านที่การแบบ จ้างบริษัททำอะค่ะ ความจริงอะมันต้องเสร็จประมาณกลางเดือนมกรา แต่ ดูท่าและเหมือนจะเสร็จไม่ทันกำหนดนะคะ แต่ในสัญญาก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีระบุไว้ว่าถ้าเสร็จไม่ตามกำหนดเนี้ย ทางบริษัทก็ต้องเสียค่าปรับให้เรากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย เติร์ดเติร์ดเดี๋ยวค่อยไปว่ากันค่ะ มาลงมาแล้ว โอเค อาจจะประมาณนี้ อุ้ย อันนี้ห้องใต้บันได ขอเข้าไปดูสักนิด อุ้ย นี่ห้องใต้บันได เราก็จะไปเป็นห้องเก็บของอะค่ะ เดี๋ยวก็ต้องมีกระจกมาติดตรงนี้เนาะ เข้ามาดูสิ <laughs> อุ้ย เก็บของได้เยอะอยู่นะเนี่ย อุ้ย เสียงจากกล้องนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูด้านนอกกันบ้าง นะคะ ไปดูด้านนอกกัน เดี๋ยวพาดูสีภายด้านนอกกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆบ้านนะคะ ให้ดูสีของบ้านว่าการเลือกสียังไง ที่การเลือกน่าจะมีแค่สองเฉดสีนะคะ ก็คือเทาเข้มกับเทาอ่อน เท่าที่เห็นตรงเนี้ยที่เป็นเหมือน คล้ายๆคานเนาะ เขาน่าจะเรียกคานกับผนังด้านเนี้ยกันเอาเป็นเทาเข้ม เทาเข้ม เทาเข้ม แล้วตรงนี้ก็เทาอ่อน ห้องข้างบนก็เทาอ่อน ส่วนตรงเนี้ยนะคะตามมือกันที่การชี้ความจริงต้องเป็นเทาเข้ม ตรงนี้แต่เขาทาผิดนะคะ เดี๋ยวก็รอช่างสีมาแก้ไข เริ่มดูตั้งแต่ ด้านนี้แล้วกันค่ะ อุ๊บอุ๊บอุ๊ยทางเดินก็ยังเหมือนเดิม วันนี้ก็คือมารีวิวคนเดียว มารีวิวตั้งแต่หกโมงเช้าเลย น้องก็คือยังไม่ตื่น นี่ค่ะ ตรงโรงจอดรถตรงนี้กันก็ให้เป็นเทาเข้ม เทาเข้ม เทาเข้ม เดี๋ยวเฉดสีกันใส่ไว้ใน description นะคะ เผื่อแบบ <laughs> มีใครสนใจอยากทาตามเนาะ ส่วนห้องตรงนั้นก็เทาอ่อนค่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลามมาถึงห้องครัวตรงนี้ ห้องครัวข้างล่างเนี่ย กันก็เอาเป็นเทาเข้ม เพราะว่ามันจะได้แบบเข้มไปกับโรงจอดรถ ส่วนด้านบนนะคะ ก็เป็นเทาอ่อน <laughs> ข้างล่างนี้เทาเข้ม เทาอ่อน โอเค แล้วก็มาทางหลังบ้าน อ๋อ แล้วก็มีคลิป home tour ตั้งแต่ อี พี หนึ่งเนาะ ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบน่าจะเขาเรียกอะไรนะ น่าจะถมที่ดินนะคะ ให้สูงหน่อย กันก็จะบอกว่าความจริงอะถมขึ้นมาสูงจากที่นาเดี๋ยวกันให้ดู อันนี้เป็นที่นาหลังบ้านเนาะ อุ๊ย กันต้องลงไป <laughs> กัน กันลงมาให้ดูว้าย ว่ามันถมถมค่อนข้างสูงเลยนะคะ นี่การลงมาแหละ จากที่นาตรงเนี้ย เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะ ค่อนข้างสูง สูงน่าจะประมาณ เมตรกว่าๆเกือบสองเมตรได้เลยค่ะ จากทุ่งนาขึ้นไปจนที่ดิน เอ้ย ที่บ้านของกันน่ะ แต่ว่าถ้าถ่ายจากข้างบนลงมามันเหมือนแบบเสมอกันเนาะ แต่พอเราลงมาข้างล่าง มันค่อนข้างสูงเลยค่ะ น้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ โอเค เราจะขึ้นไป โอ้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  โอ้ อุ้ย โอเค ขึ้นมาแล้ว อันนี้มันก็จะอยู่ เป็นบริเวณหลังบ้านนะคะ ซึ่งหลังบ้านอ่ะ การจะให้เป็นเทาอ่อนหมดเลย ข้างบนข้างล่างเนี่ยคือเทาอ่อน ลามมาจนถึงห้องนี้ก็เป็นเทาอ่อนค่ะ แล้วก็สีตรงนี้กันไม่แน่ใจเขาเรียกว่าสีเชิงชายหรือเปล่า กันก็ให้เป็นเทาเข้มเหมือนกัน มาลงมา อุ๊บ อันนี้ห้องข้างล่างก็ให้เป็นเทาอ่อนนะคะ เป็นสีเทาอ่อน ตึ๊ดตึ๊ด โอ้ย ส่วนด้านข้าง ขออภัยน้ำมูกไหล <laughs> ส่วนด้านข้างนะคะ ตรงนั้นเนาะเป็นเทาเข้ม ส่วนอันนี้กันก็ให้ เอ้ย ขอโทษค่ะ ตรงนั้นเทาอ่อน ส่วนมาด้านเนี้ยกันให้ทาเป็นเทาเข้ม พาไปดู เข้มเทาเนี่ยเทาเข้ม ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ตรงนี้ก็เทาเข้ม ก็คือห้องข้างล่างด้านเนี้ยให้เป็นเทาเข้มหมดเลย อุ้ยเดี๋ยวขอเดินออกไปไกลๆ เราจะได้เห็น ตรงนี้นะคะ ถ้ามองจากมุมมองด้านนี้ก็จะเป็นด้านล่างก็เป็นเทาเข้มหมดเลย ส่วนห้องข้างบนก็เป็นเทาอ่อนค่ะ นี่ ตืดตืดตืดเดินมาด้านหน้าอีกรอบ โอเค ค่ะสำหรับคลิป Home Tour อี พี สอง ของกันก็น่าจะประมาณนี้ค่ะ มาอัปเดตความคืบหน้าบ้านให้ดู ปีหน้า เอ้ย นี่มันปีหน้าแล้ว วันที่ถ่ายก็คือวันที่หนึ่งแล้ว หนึ่งมกราเลยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยนะคะ อันนี้ที่ถามทางบริษัทมาเขาบอกว่าประมาณกุมภาน่าจะเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะมี Home Tour อีก อี พี นะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ